เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน รักฟ้าที่เบื้องบน ต้องมาร้องไห้เพราะใคร หรือฟ้าสงสาร คนอย่างฉันถูกหลอกเรื่อยไป ถูกเขาลวงทะลวงหัวใจ เอาไปต้มยำทำแกง ฝนฟ้ากระหน่ำเป็นฟ้าคำรามดูน่ากลัว น้ำตาฟ้าหลั่งมาลดตัว ลดหัวใจฉันจนชา เอ้า โอ้ยฝนตกทีนี้ก็เอิ้นไปซักผ้าเนาะ บ้าวะ โอ้ยฝนซ้อน เมียครับพี่น้องเมียครับ สวัสดีครับ อ่าผมโชคชัยครูอวดดีครับ วันนี้นะครับ อากาศมันร้อน ผมก็เลยทำฝนตกเองเลย นะครับ เย็นสบายดี อ่ะนะครับ วันนี้ เราจะมาตำส้มตำกลางสายฝน สักหน่อย นะครับ ไหวจะได้กินปะล่ะ ไหวอ่ะนะครับ เอาเริ่มเลย เดี๋ยวฝนมันจะตกก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้กินก่อนอ่ะเริ่มแรกครับ พริกแห้งครับ ใส่ครับ พริกแห้งครับ ใส่กระเทียมหัวเดียวครับ กระเทียมใส่ไปตามตามตามครับ ตามครับตามเลยครับ ฟ้าวครับ ฟ้าวครับห่วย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  ใส่สักหน่อยนะ เดี๋ยวสิบได้กินอ่ะ ตาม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  ตามครับ น่าจะเผ็ดนะครับตาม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  เส้นมะละกอ ตามเข้าไป เขือเทศ เขือเทศน้อย ตามเข้าไป ตามเข้าไป ไป มะนาว มะนาวตาม ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเปรี้ยวไม่ชอบ โอ้ย เกะกะ น้ำปลาร้า ตาคูอวดดีนะครับตำตอนเที่ยงวันนี้ เผ็ดยาวนะครับอร่อยแซ่บไปถึงตีสองตีสามนู่นแหละครับ ตา คูอวดดีน้ำปลาร้าตาคูอวดดีวายวายใส่แฟนอ่ะนะครับใส่เลยครับ ใส่นี่ นะใส่ไป ครับ ผงนัวผงนัวผงนัว ผงนัวใส่ไป ใส่ไป ร้อยเส้นมะละกอครับมีน้ำสักหน่อยนะครับน้ำฝนไม่เป็นไรใส่ไป ใส่ไปเลย ใส่ไป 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 เหลือหั่นทิ้งคว่ำไว้ ตำ ตำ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  กินก็กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน นะครับตำเอาเอาโอ้โดนนี้ กินกลางสายฝนแล้วครับพี่น้อง ว้าย นะครับ ว้าว เอา เวลาจะให้แดดไม่แดดครับ แดดมา ชิม เบี้ยวดีทีเดียว น้ำปลาร้าเติมหน่อย น้ำปลาร้าตาครูอวดดี นะครับ ว้าวเผ็ดจังเลยอ่ะ ใส่เลยครับ ใส่เลยครับ ไว้นี่ครับ ว้าวว้าว นี่ครับเรียบร้อยครับ แดงดีไหมครับ อือหือ น้ำทำไมเยอะล่ะฝนตกบ่ไหว อืม มา นั่งละ เผ็ดดีทีเดียว ฮะ นะครับครับ ว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด พริกอะไรเผ็ดจังอะ ถามพี่น้องนิดหนึ่งนะครับถามพี่น้องนิดหนึ่ง พริกอะไร เด็ดที่สุด นะครับพริกอะไรเด็ดที่สุดนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ออกจาก เอ่อสองแง่สองงามสักนิดหนึ่งนะครับพริกอะไรเด็ดที่สุด ถ้าตอบแบบ ช่องครูอวดดีก็บอกว่าพริกครูอวดดี เผ็ดที่สุด เผ็ดไปถึงตีสองตีสามเลยนะครับ โอ้ย เผ็ดจัง โอ้ยจี๊ดเลย อ้า อ้าย เผ็ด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  อ้าย อู้ อ้าย อ้ายจับลอยพ่อ เรียบร้อย เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมา ให้ฉัน ฟ้าสงสารและคงผิดหวัง ที่ชักนำให้ฉันพบเธอ ต้องมาร้องไห้เพราะใคร หรือฟ้าสงสารคนอย่างฉันถูกหลอกเลื่อยไป ถูกเขาลวงเธอลวงหัวใจ เอาไปต้องยอมทำแก่ เอ้ยเอ้ยไปแล้วโอ้ย โอ้ย ฝนตกอยู่คือให้ไฟไปซักผ้าเลย เดี๋ยวขออนุญาต เอฟ ซี ไปซักผ้าก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับกดติดตามกด อ่า subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ